สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ของเรานั่นเอง วันนี้เราก็จะมาช่วยแม่กุ้งตากผ้านะ วันหยุดเราก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ทุกวันเราก็จะช่วยงานบ้านแม่กุ้ง นี่ตากผ้า
ตากผ้าของใคร
ของหนูกับของแม่กับของพ่อ แล้วก็ต้องทำแบบนี้ด้วย ให้ตรงเป้าเนี่ยมันอยู่
ไหน
ตรงๆแบบนี้นะ
อือฮึ
แล้วก็อย่างนี้ อันนี้เราเพิ่งตื่นนะทุกคน กินข้าวกับอะไร กับไข่ต้มเรียบร้อย แล้วก็ตากผ้าเสร็จกำลังจะไปอาบน้ำ
ตากหมดไหมเนี่ยคนเดียวอะ
บัว
<laughs> วันนี้วันเสาร์ช่วยแม่ตากผ้าใช่ไหม เดี๋ยววันพรุ่งนี้ ล้างสระน้ำ นี่ ตอนแรกจะล้างวันนี้ พ่อไม่อยู่เนาะ นี่ดูดิ ดูซะดูซะเราดิ โอ้โห สกปรกมาก
มีลูกออส
<laughs> ถึงขั้นมีลูกออส คืออันนี้เราไม่ได้เอาที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้เอาผ้าคลุมปิดไงลูก
ผ้าคลุม
พอเราไม่ได้ผ้าคลุมปิดมันก็จะมียุงมีอะไรมาไข่ไว้ใช่ไหม แต่อันนี้ลูกออสใหญ่ขนาดนี้แม่ว่าน่าจะเป็นของกบของเขียดแล้วล่ะ <laughs> ดิพ่อ
อันนี้คือใหญ่สุดเหรอ
เอาน้ำออกแล้วแต่ว่ามันออกได้แค่ตรงนี้ ตอนแรกจะล้างวันนี้แล้วแหละ พ่อไม่อยู่ใช่ปะ ช่วยกัน เดี๋ยวค่อยล้างวันพรุ่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกบ้านแล้ว อ่ะ ตากผ้าก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปอาบน้ำกัน วันนี้ไปไหนนะ
ไปวิกซีกลับไปหาพี่เกล
นัดพี่เกลไว้ใช่ปะ จะไป
จะไปถ่ายคลิปด้วยกันจะไปเล่นส้มตำสไลเดอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไป ส้มตำสไลเดอร์อะ ช่วงนี้เชียงใหม่โควิดเริ่มมาอีกแล้วลูก ช่วงนี้งดเที่ยวก่อนลูก
นี่ผ้าคลุม
ผ้าพันคอชุดอะไร
นักเรียนเอ้ยชุดลูกเสือ
วิชา ชุดลูกเสือ อ่ะ ตากผ้า วันนี้ไปเล่นกับพี่เกลเฉยๆ ไปเล่นกับพี่เกลกับน้องธันวาที่บ้าน ไม่ได้ไปเที่ยวอะลูกวันเนี้ย งดเที่ยวก่อน โควิดเริ่มกลับมาอีกละ